อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ CookieRunKingdom ทุกคนนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ครับจะมาสอนนะครับผ่านด่าน แปดขีดยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งด่านนี้นะครับแม่มดนะครับมันจะช็อตไฟฟ้านะครับ แรงมากนะครับอ่ะ เราต้องมีตัวคุกกี้ที่สำคัญนะครับ ก็คือตัวชะเอมนะครับ อ่าชะเอมสำคัญยังไงครับ เดี๋ยว อ่าผมจะมาอธิบายในการตีมอนให้ดูนะครับ ก็ชะเอมของผมก็นี่ครับ ใส่เป็นโจมตีล้วนนะ แล้วก็ใส่เป็นลดความเสียหายครับ ก็ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพื่อให้ลูกมันถึกขึ้นนะครับ โอเคก็ ส่วนตัวอื่นก็มีอ่า Dark Choc เอสเปรสโซ่ แวมไพร์แล้วก็สมุนไพรนะครับ แล้วก็สมบัติก็ก็ผมใช้เคียวนะ เคียวมันจะเพิ่ม critical ให้กับคุกกี้ทุกตัวในทีมนะ แล้วก็นาฬิกาแล้วก็ตำรานะครับตำราเทพนะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวก็ไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ อ่ะโอเคครับก็มาอยู่ในเกมนะ อ่ารุ่นน้องตัวนี้นะครับ อ่าผมใช้แค่ชะเอมนะครับ แล้วก็ใช้ดักช็อกนะครับในการกด skill นะ เห็นไหมครับกำจัดให้มากเลยนะครับ ส่วนตัวอื่นผมยังไม่ใช้ก่อนนะครับ ก็ใช้เคลียร์ไปครับ อ่าชะเอมสำคัญมากนะครับในการเสกลูกน้องออกมานะ ก็สังเกตนะครับ อ่าเวลา อ่ามอนตี ทีมเรานะครับ มันจะตีลูกชะเอมก่อนนะ ก่อนจะตีทีมเรานะ อ่ะก็ใช้ชะเอมไปครับ นี่ครับ มอนจะตีลูกชะเอมก่อนนะครับทำให้อ่าคุกกี้ในทีมนะครับ อ่าเลือดไม่ค่อยลดเลยนะครับ อ่ะผมก็ใช้แค่สองตัวนะครับ เคลียร์ไปก่อนนะ แนะนำให้กดมือนะครับ นี่ครับ อ่ะโอเค อ่ะ ก็ใช้ ชะเอมเคลียร์ไปครับ ให้ลูกน้องตีไปนะ สังเกตมอนนะครับ จะตีแต่ลูกน้องชะเอมนะ โอเคครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็เอาเอสเปรสโซ่กับ Dark Choc นะครับ เคลียร์ก่อนนะครับ แล้วก็กดแวมไพร์ครับ ให้ชะเอมรอก่อนนะครับ อ่ะแล้วเรากดชะเอมไปครับ ให้ใส่ลูกน้องมานะ สังเกตที่แม่มดครับ แม่มดมันจะตีลูกชะเอมนะครับ อ่าคุกกี้เราก็ได้รับความเสียหายไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ เราก็ให้แวมไพร์นะครับเคลียร์เลยครับสองตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับก็ผ่านแล้วนะครับ โอเคหนึ่งดาวก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ แนะนำตามนี้เลยนะ ใครที่ยังไม่ผ่านนะ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ